อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนนท์คนกาฬสินธุ์ครับ เร็วๆนี้นะฮะผมจะปล่อยผลงานเพลง cover เพลงที่สองหลังจาก เพลงรอรักที่กาฬสินธุ์ กับ คุณภาพ และประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมครับ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าจีบก่อนผิดไหมของเนทรีนดุสิตาหรือว่าเนทรีนอดีต บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองครับ หลังจากผม <laughs> หลังจากผมฟังเพลงนี้ รู้สึกได้เลยว่าเข้ากับชีวิตตัวเองมากเลยนะฮะ ท่อนฮุกก็จะประมาณว่าประมาณว่าจีบก่อนผิดไหมนะฮะ งั้นเราก็ sample กันก่อนก่อนที่จะไปฟังอาจจะไม่เพราะนะฮะ เดี๋ยว รอฟังเร็วๆนี้ ผมชอบเพลงนี้มากเลย ไปครับ จีบก่อนผิดไหมฮะ เธอจะรู้ตัวก่อนไหม ฮะ ถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป จีบก่อนผิดไหมฮะ เธอจะรู้ตัวก่อนไหม ฮะ ถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เพลงเต็มๆรอชมเร็วๆนี้ บอกตัวว่าเพราะแน่นอนครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปซ้อมก่อน ไปครับ จีบก่อนผิดไหมฮะ เธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะ ถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป จีบก่อนผิดไหม ฮะ เธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะ ถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป ไปครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ชอบนะเพลงนี้
ผิดไหมอ่ะ ชอบก็ชอบหรอกแต่ไม่กล้าจะบอกก่อนชอบก็ชอบหรอกแต่ไม่กล้าจะบอกก่อนชอบก็ชอบหรอก but daddy what should I do จีบก่อนผิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอกบอกตัวเองไว้ก่อนกลัวมีคนแย่งไปจีบก่อนผิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอกบอกตัวเองไว้ก่อนกลัวมี คนแย่งไป เธอจะรู้ตัวก่อนไหม ถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป จีบก่อนผิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป จีบก่อนผิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็นไรหรอก บอกตัวเองไว้ก่อน กลัวมีคนแย่งไป